ให้พี่ฟ้าค่ะทุกคน
เอาละครับ The One and Only นะครับมองที่กล้องหลักของเรานะครับ
ใช่ไหมคะ เออาเป็นพยานค่ะ
ด้านหน้านะครับหนึ่งสองสามย่อ
อะไร ทำไมอ่ะ
และต่อไปนะครับจะเป็นทางผู้สนับสนุนของเราครับขอเชิญท่านแรกครับขอเชิญนะครับตัวแทนผู้บริหารจากทางดีเดนครับเรียนเชิญครับ
เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกสักร้อยรอบ เอ็นดูอ่ะ
ใส่ใจเนาะมีดอกไม้มาด้วยอ่ะ
ขออีกรอบหนึ่ง ใส่ใจ
เอาละครับ
แล้วกุหลาบขาวด้วย
วิ่งให้แล้วก็วิ่งไปฝั่งซ้ายเพราะตัวเองสวยฝั่งซ้าย
อยากให้ทุกท่านนะครับมองที่กล้องครับหนึ่งสองสาม
เอ็นดู นี่ชาชา เอชาเอชา
ต่อ ไปเรียนเชิญนะครับผู้บริหารจากทางเคที่ดอครับ
ชาลอต อิงฟ้าอิงฟ้า here ชาลอต here
ต่อไปครับขอเรียนเชิญคิตตี้คาวาอี้
ขอเขาบอกขอดูคลิปอีกรอบได้ไหมลงก่อนก็ได้ สักครู่ค่ะทุกคน
เอาละครับและต่อไปขอเชิญนะครับผู้บริหารจากทาง Medis Hospital and Medical Institute ครับ
เอาหน่วยมาตอนไหน
น้องๆมองที่กล้องนะครับ และต่อไปครับขอเชิญผู้บริหาร
เรารอคลิปอยู่นะ
พี เอ็ม คลินิกครับ
หนึ่งนะ
นี่ทุกคนนี่คนนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาลงคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดู
ขอเรียนเชิญนะครับ
ชื่ออะไรนะบับเบิ้ลทีค่ะทุกคนพี่เขาลงคลิปอยู่
ผู้บริหารจากทางเอเจ
เราแป๊บนึงเน็ตข้างในหอมันช้า นี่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 
ต่อไปขอเชิญซิตราครับ
น่ารักเน
น่ารักอยากดูอีกสักร้อยรอบ
วิ่งดอกดอกดอก
ต่อไปนะครับขอเชิญ Sunsilk Treatment
โอเคนะขอบคุณค่ะ เป็นไงเป็นไงถูกใจเด้ เด็กนะไอเด็กมันไอเด็กมันน่ารักว่ะ พี่ฟ้า
ต่อไปครับขอเชิญ โฟร์ ยู ทู
นี่ชาลอต ชาลอตชาลอตอิงฟ้าอิงฟ้าชาลอต
โฟร์ ยูทูขอเป็นโลโก้นะครับขอเป็นโลโก้
อิงฟ้า ชาลอต
เดี๋ยวถ่ายโลโก้ได้เลยครับ ต่อไปครับ ที คิว เอ็ม ครับ
หนักมากกล้องอ่ะ
ต่อไปขอเชิญดานารีครับ
น้องชาไปไหนอ่ะ
ออกยังไงวะ
เอาไปถ่ายรูป
ต่อไปครับขอเชิญวิงไว
ชาถ่ายรูป
ท้าถ่ายมาหมุน
ต่อไปครับดรกังนำครับ
พี่ฟ้าก็ถ่ายรูปหมู่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวถ้า พี่ฟ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูไลฟ์ให้ดูค่ะตอนนี้ขอดูน้องก่อนนะเดี๋ยวสลับกัน
ต่อไปครับขอเชิญเบบี้ไบรท์ครับ
เราต้องไลฟ์ทางนู้น ขอบคุณค่ะ
ต่อไปครับขอเชิญดรเจล
ค่อนข้างสู้ชีวิตนิดนึง อ่ะเดินเดิน
ต่อไปครับขอเชิญชากิล่าสกินแคร์ครับ
รวมไหมคะไม่แน่ใจค่ะทุกคน ยังไม่รู้อะไรเลย
ต่อไปครับขอเชิญ เอ เอ Estate ขอเชิญ ซี บี เอ Bank ครับ
โอ้ชุดชา
ต่อไปครับ Seven Street
ชุดชุดชาทำให้ไรหนูโดนละเมิด แป๊บหนึ่งนะ wait a minute นะ เผลอเผลอถ่ายรูปแบบเผลอๆไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ต่อไปขอเชิญชัดคอสเมติกครับ
เอา เอาอะไรของเขา เป็นไรอ่ะ
ต่อไปขอเป็นโลโก้ไฮยานะครับ
ตลก
เดี๋ยวกลับ
เอ็นดู
โลโก้นะครับ
มันไม่เหมือนกันเลย เอ็นดู ฟังยังไงเป็นชาลอตวะ อ่ะ
ต่อไปครับขอเชิญพี
พอดื้อ
เอ็ม Center ครับ
พี่ปอเหมือนเหมือนเหมือนมามีเลยอ่ะคอยจัดชุดให้
เป็นโลโก้นะครับ
โอเค พี่ปอขอบคุณที่บังให้ค่ะ
ต่อไป Blue Elephant ครับ
ใครขำลูก she's so funny ชาลอต ใช่พี่ปอดูแลดีมาก แล้วแล้วประเด็น
ต่อไปจี อาร์ Gala Design ครับ
ชาลอตดื้อมากด้วย ต้องคอยวิ่งตาม เดี๋ยวไลฟ์ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูต้องไลฟ์ไปไลฟ์พี่ฟ้าให้ดูนะคะ
ต่อไปครับขอเชิญ Rescue Bangkok
รอก่อนนะยืนได้ไหมหนูบังใครไหม หนูต้องพอดีว่าคือหนูตัวสูงไงหนูต้อง ต้องงอหลังในการไลฟ์
ต่อไปเป็นโลโก้พัฒวีดีไซน์ครับ
ใช่ thank you พี่ปอ
ต่อไปครับ Cutting House
คือทีมงานดูแลน้องดีมาก
ต่อไปครับ Valentino by คุณโทมัสครับ
เรียกว่าเรียกได้ว่าทีมงานแกน่ะดูแลอิงฟ้าชาลอตดีมากแทบทุกคนเหมือนเห็นเป็นลูกเป็นหลานนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะมีสามแยกใช่ไหมเดี๋ยวหนูเป็นไลฟ์ให้ดูนะคะ
ต่อไปครับ เอ็กซ์ เอ็ก Sport
แต่ตอนนี้คือค่ะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจหนูนะ
ต่อไปครับ
มามี
White House Thailand ครับ
มา มีเท เทสวยมาก มามีเนี่ยมามีเทสวยมาก
ต่อไปครับวิวาลดา
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นถ่ายรูปรวมค่ะ ของพี่ฟ้า
And next Miss Sotel Bangkok Rachana.
อิงฟ้าชี take a photo group
ต่อไปครับรามสิ
With Charlotte with uh Marima Marima is his friend his friend ไฮดี้ไม่ได้มาค่ะ
มา ต่อไปครับเชอร์ดีไซน์ครับ
คือทุกคนหนูหนูบ้านคู่ก็จริงแล้วหนูแยกร่างไม่ได้หนูก็เลยจะทำตามความเขาเรียกอะไรสะดวกในจังหวะนั้นๆ ถ้ามีจังหวะที่หนู โทษนะโทษนะโทษนะ
ต่อไปกอบูลคาบาน่าครับ
ถ้ามีจังหวะที่หนูไปไลฟ์พี่ฟ้าได้ หนูก็จะไปหาพี่ฟ้านะคะ เคเค
ต่อไปจะเป็นโลโก้นะครับนางงามแบรนด์ครับ เดี๋ยวขยับมาใกล้ๆเลยนะครับเป็นโลโก้ครับนางงามแบรนด์
พี่เก่งขอถ่ายรูป แล้วดูเสื้อข้างหลังสีหน้าตีมากเลย
ต่อไปฟินเวอร์ครับ
ไม่หนาวหรอ
ต่อไปบิวตี้หลอกครับ เฟสอิทครับ ต่อไป เอ็ม จี ไอ Shop ครับ
หนูอยากวิ่งไปไลฟ์ตรงนู้นนะแต่กลัววุ่นวายพี่พีดีเขาอะ
สายการบินไทยเวียดเจ็ต ชูไลฟ์สไตล์แฟชั่นแบรนด์ดังระดับโลก
หรือว่าไปนู่นดีแต่ว่ามันจะเกะกะเขาไหมนะ
ต่อไป เอ ที เอส Travel Group ครับ
โห
Prince Hospital
ถ้าบ้านคู่ลำเอียงก็คือ
เซอร์ติก้าครับ
แล้วแต่จะคิดเถอะ
เอ็ม จี ไอ Hall
แล้วหนูไม่บอกด้วยหนูปล่อยให้เขาพิมพ์ไปเลยจบ
เอาละครับมีใครเพิ่มเติมอีกไหมครับผู้เกียรติผู้เกียรติเชิญเลยครับ
อย่าไปสนใจ ถ้าหนูลุกก็คือบังหมดเลย
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการจัดงานของเราเลยครับกับ
เข้านะเข้านะ
Welcome Ceremony and Press Conference ครับ
เอ้า เต็มเลยมาก โอเค โอเค I save ชาล็อต
น้องๆขยับไปหน่อยนะครับขยับไปนิดนึง
อย่าอย่าอย่า เขาคุยงานอยู่
น้องๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้านหน้า ตอนนี้เราเอาให้ครบก่อนนะคะ ดันดันไปข้างหลังก่อน เพราะอย่างนั้นคือถ้าเราดันมาข้างหน้าเนี่ย เพื่อนๆที่อยู่ด้านหลังจะไม่อยู่ในเฟรมนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ตัดที่ขอให้อยู่ในเส้นไม่เกินไม่เกินเส้นสีดำนี้
ช่วยด้วย มันโดนแกล้ง
ถอยหลังกันไปก่อนนะตอนนี้ถอยหลังไปก่อน
มันโดนแกล้ง
ถอยหลังกันไปก่อนนะคะ
ไปไหนอะ
โอเค จะได้เห็นกันทุกคนนะ
กลับแล้วเหรอ
จะได้เห็นเพื่อนๆด้วยตอนนี้เพื่อนๆข้างหลังยืนรอปิดนะ
กลับเลย
โอเค
สวยมาก เอากลับเลยเหรอ อยากรู้ว่า เดี๋ยวถามก่อน ช้าช้ากลับเลยปะ เคเค น้องบอกกลับเลยค่ะพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ขอเลขหนึ่งค่ะ ขอเลขหนึ่ง ย่อ
พรุ่งนี้ว่าอะไรอ่ะพรุ่งนี้ว่าอะไรอ่ะนี่ไงอะไรนะ